ทุกที่ที่มีทุกที่ที่มีเธอ Open Eyes.
กลับเข้าสู่รายการ Open Eyes Variety กับฟ้าวรีวันชัยวัชรนนท์นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเรามาดูเทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเขกกับวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะคะ ช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมคอนเสิร์ตค่ะ ไปสนุกไปมันกัน เพราะว่าจะมีศิลปินมามากมายนะคะ บัตรคอนเสิร์ต 200 บาทค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปร่วมสนุกกันกับคอนเสิร์ตนะคะ หรือว่าอยากจะไปล่องแก่งติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้เลยนะคะ มาดูศิลปินกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับศิลปินที่จะมาร่วมในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ก็คือแอนทิติมานั่นเองกับสาวเสียงหวานนะคะ ตามมาด้วยแอน Emotion Town กับผลงานเพลงเหตุเกิดจากความเหงานะคะฟ้าว่านะคะเราไปชมตัวอย่างเพลงของแอน Emotion Town กันก่อนดีกว่าค่ะ
ขอบคุณเวลาที่ฉันนั้นไม่มีใคร ขอบคุณอารมณ์อ่อนไหวที่มาทักทายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไปคงอยู่ไม่ไหว เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ มีคนเคยบอกเธอมีสูญเสียบางอย่าง ก็ยังไม่รู้คุณค่าสิ่งนั้น เหมือนอย่างตัวฉันที่เพิ่งรู้ว่าคืนวัน ที่ผ่านมาว่าใครคือคนสำคัญ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ ความอ้างว้างเดียวดายคอยตอกย้ำอยู่เสมอ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญเพียงใดความห่างไกลมันทำให้ ฉันคิดถึงเธอ ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ
เกิดจากความเหงา ดูทีไรเนี่ยก็ยังแบบว่าซึ้งกินใจตลอดเวลาเลยค่ะ นอกจาก Animation Town แล้วนะคะ ก็ยังมีศิลปินกลุ่ม V Project ที่แบบว่าหน้าใสปิ๊งกิ้งกิ้งเลย ก็จะมีแอนทิติมา มี Animation Town แล้วนะคะ แล้วก็มีกลุ่ม V Project แล้ววงบอยแบนด์สุดหล่อ ตามมาด้วยอีกหนึ่งกลุ่มของศิลปินที่แบบว่าหน้าตาหล่อไม่แพ้ V Project เลยนะนั่นคือวงพิสดารค่ะ แต่ใครที่ชอบเพลงแนวอินดี้อินดี้แบบเพื่อชีวิตปี 2000 เอ๊ะ จะเป็นยังไง ต้องไปดูวงนี้เลยค่ะ Zero Hero
เฮ้ย นายลองคิดดู หากฉันเกิดปีฉลูและท่านเกิดปีงู เฮ้ย นายมีไฟหรือเปล่า ส่วนฉันนั้นมีรองเท้าและก็มียาสูบ เฮ้ย โลกมันช่างกว้างไกล มือซ้ายนั้นมีจดหมายมือขวามีมือถือ
ช่วงดึกๆนะคะ เราก็ต้องมากระโดดกันหน่อยกับวงร็อกที่แบบว่าโด่งดังโกอินเตอร์นะคะ ได้เขาเรียกว่าไปเล่นในคอนเสิร์ตระดับโลกเลยนะที่มาเลเซียแล้วก็ที่สิงคโปร์ด้วยค่ะนั่นก็คือวง Abuse the Use
Be so fine, yeah, I wish that I should have died. This is the call to turn on the hour, because what I'm feeling now is too hard to take it. Turning around, I think I'm dying alone again. This is a call to turn on the hour, because what I'm feeling now is too hard to take it. Turning around, I think I'm dying alone again.
Save me now, my friend. One more day or hour, I'll be done. I mean it, man. 100,000 letters that I've sent. Like someone's told, one day you'll be living alone. But is this too much for this is a call to turn on the hour, because what I'm feeling now is too hard to take it. Turn it around and think I'm dying alone again. This is a call to turn on the hour, because what I'm feeling now is too hard to take it. Turn it around and think I'm dying alone again.
ไม่ว่าจะเป็นมิกซ์ตูนจุนะคะก็โหแหมเรียกว่า ต้องมาเขย่าความมันให้ชาวพิษณุโลกเนี่ยได้ชื่นชอบกันแล้วก็ได้กระโดดกันแน่ๆเลยนะคะโดยเฉพาะจุที่เป็นมือกลองผู้หญิงนะคะแบบว่าหุยตีนี่แบบ ระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะใครที่สนใจอยากจะไปร่วมมันกับพวกเรานะคะในคอนเสิร์ตเทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเขกวันที่3กรกฎาคมนี้ติดต่อมาด่วนเลยบัตรคอนเสิร์ตเพียงแค่200 บาทนะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่โชว์อยู่ตอนนี้ละค่ะช่วงหน้านะคะฟ้ามีสุภาพสตรีค่ะซึ่งเป็นแบบว่า working woman เป็นไอดอลของฟ้าอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเธอจะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันในช่วงของ Open Talk ค่ะ
ทุกที่ที่มีทุกที่ที่มีเธอ Open Eyes.
เพรียว ชัด จริง ได้ง่ายๆ ในราคาเริ่มต้นเพียง 999 บาท ศิลปินชั้นนำหลายต่อหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มาที่คริสตี้ฟรองซ์แล้วเพรียวชัดจริง กับผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนัก
ซี่ฟองนะคะ
อ๋อแล้วออกมาได้อย่างนี้เลยเหรอ
ก็ ใช่ค่ะต้องช่วยกันนะ ไม่ใช่จะไปโยนภาระให้เขาทั้งหมดไม่ได้นะคะ คือเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ
อ๋อเหรอ เออยัง
ส่วนหนึ่งก็คือต้องกินในปริมาณที่เขาบอก แล้วเขาก็จะมีโค้ชคอยบอกเราว่า
อืม
เรากินอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
วันหนึ่งคุณจะควรจะคำนวณอาหารยังไง
คริสตี้ฟรองซ์สาขาพิษณุโลกขอมอบโอกาสดีๆ ให้คุณผู้หญิงทั่วภาคเหนือ ได้สิทธิ์เพรียวชัดจริงอย่างดารา กับแพ็กเกจสุดคุ้มเริ่มต้นเพียง 999 บาท เพรียวชัดจริง ได้ง่ายๆ ในราคาเริ่มต้นเพียง 999 บาท เฉพาะ 10 ท่านแรก หมดเขต 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น
คริสตี้ฟรองก์สาขาพิษณุโลก โทร 055-302-808-9 และ 087-302-809
07 3004 อีกหนึ่งบริการคุณภาพจาก Body Shape
เฟอร์นิเจอร์ที่นี่เนี่ยมีเยอะมากๆเลยจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลายราคาด้วยค่ะ
โซฟาหนึ่งชุดให้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะ ทั้งตกแต่งบ้านให้ดูดีมีสไตล์ เอาไว้เอนหลังสบายๆ หรือว่าปรับนอนได้อีกด้วยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องเฟอร์นิเจอร์และโซฟาแล้วก็ฟ้ามั่นใจที่ไอเดียเฟอร์นิเจอร์มอลล์ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์กันในช่วงนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะคะมากันที่ไอเดียเฟอร์นิเจอร์มอลล์แล้วก็ลุ้นรับรางวัลใหญ่กันด้วยนะคะ
อยากซื้อโซฟาเก๋ๆสักชุดวันนี้ สะดวกง่ายและประหยัดกว่าที่คิด ไอเดียเฟอร์นิเจอร์มอลล์ใกล้สี่แยกอินโดจีนจังหวัดพิษณุโลก และสาขานครสวรรค์โทร 055223344
The Rainforest Resort offers luxury accommodation.